มนต์เสน่ห์ของกาลเวลา นี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เดี๋ยวออมจะหมุนให้ชมทั้งด้านหน้าหลังข้าง แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้กล้องส่องเจาะดูรายละเอียดเนื้อพระไปพร้อมๆกันค่ะ พอลงกล้องก็จะเห็นเลยว่าหน้าพระพักตร์เด่นชัดและมวลสารหดแห้งจับตัวเป็นก้อนๆ และตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีรอยปริรอยแยกการหดแห้งจากธรรมชาติ และเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่ก็จะต้องมีเส้นจีวรพาดมาที่หัวเข่า ช่วงฐานสิงห์จะเห็นเลยว่ามีความคมชัด องค์นี้นะคะ ผิวพรรณวรรณะของพระเนี่ยเขาก็จะออกเป็นขาวอมเหลืองอมน้ำตาล เป็นพระเดิมๆค่ะเนื้อออกแห้งๆ มีเม็ดผงพุทธคุณเม็ดมวลสารอื่นๆ เช่นเม็ดดำ เม็ดแดง เศษดินพระกำแพง ผงก้านธูป และเศษปูนเปลือกหอย ซึ่งมวลสารโดยรวมนะคะ ก็จะต้องฝังอยู่ในเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง พลิกมาที่ด้านข้างค่ะ ก็จะเห็นว่ามีรอยปริรอยแยก และเม็ดมวลสารสีขาวขุ่นๆ มาชมข้างหลังกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นรอยปริรอยแยกการหดแห้งจากธรรมชาติ และมวลสารอื่นๆที่กระจายอยู่ทั่วๆทั้งองค์ เนื้อพระก็จะออกแห้งๆเดิมๆค่ะองค์นี้ ออกขาวอมเหลืองอมน้ำตาล และในเรื่องของการอัดพิมพ์พระเนี่ยนะคะ ซึ่งในโบราณเนี่ย ในยุคสมัยก่อนเนี่ยเขามักจะใช้แรงมือในการกด ก็จะสังเกตว่าเนื้อพระก็จะดูไม่ค่อยเสมอกันนะคะ แล้วก็จะมีการหดตัวยุบตัวในบางจุด ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านหน้าข้างหลัง ซึ่งร่องรอยพวกนี้เนี่ยยิ่งอายุพระที่มีความเก่าและนานยังไงก็ต้องมีปรากฏขึ้นมาให้เห็นค่ะ